ผืนนี้รหัส 40 ผืนนี้รหัส 40 เหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชอบเฉดสีม่วงคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีม่วงคุณลูกค้านะคะ สามารถเลือกซื้อผืนนี้นะคะนำไปตัดชุด จะนำไปตัดเป็นผ้าถุง จะนำไปตัดเป็นกระโปรง หรือว่าจะนำไปตัดเป็นกางเกงก็ได้นะคุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆนะคะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นผ้าผืนนี้สามารถนะคะนำไปสวมใส่กับเสื้อได้หลากหลายเฉดสีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีขาวโอโมสีขาวงาช้างใส่ได้ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปสวมใส่กับเสื้อเฉดสีเหลืองเห็นไหมใส่ได้นะ สีเหลืองนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่สีเหลืองรวงผึ้งสีเหลืองดอกคูณสีเหลืองทองคุณลูกค้าค่ะแล้วก็สีเหลืองมัสตาร์ดด้วยนะคะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นเฉดสีม่วงสุดอลังการวันนี้เฉดสีม่วงสุดอลังการวันนี้คุณลูกค้าขาสีม่วงดอกมะเขือสีม่วงพระเทพสีม่วงเปลือกมังคุดสีม่วงมะปรางคุณลูกค้าสามารถนำไป mix and match ใส่กันได้เลยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงนะคะ ลายผ้าเป็นอะไรที่สวยมากนะคะ คุณพี่จ๋างานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายกัดลายนะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ที่มีความนุ่มคุณลูกค้าคะเนื้อสัมผัสนะคะที่นุ่มนะคะ เลือกผ้ารุ่นนี้นำมาจัดจำหน่าย เพราะว่าเนื้อผ้าสัมผัสนุ่มมากนะคะ แล้วเวลาเรานำมาสวมใส่แบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกสบายตัวสบายใจมากๆเลยคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าชุดนี้นุ่มใส่แล้ว 20 ครั้งค่ะ ชุดนี้นุ่มใส่แล้ว 20 ครั้งคุณลูกค้าคะใช้ผ้าแค่ 1 ชิ้น เพราะว่านุ่มมารอบอก 36 รอบเอว 30 เนาะแล้วก็ความยาวของชุดอยู่ที่ 35 นิ้ว ซึ่งเป็น mini dress คุณลูกค้าค่ะแล้วความยาวแขนได้อยู่ที่ 8.5 นิ้ว แล้วก็รูปแบบแขนก็ได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าคะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะไม่ยกไหล่คุณลูกค้าก็ตัดได้สบายเลยก็คือ 8.5 นิ้ว เช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หรือว่าจะให้นุ่มตัดให้นุ่มตัดเป็น mini dress แบบนี้ 1,290 บาท แต่ถ้าตัดเป็นผ้าถุงวันนี้คุณลูกค้าขาตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size คุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่คุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่คะแจ้งรอบเอวเบื้องต้นเข้ามาก่อนอย่างเช่นนุ่มใส่รอบเอว 30 อย่างเงี้ยค่ะเรานะคะ เวลาเราเผื่อผ้าเราจะได้ไม่ต้องเผื่อเยอะที่เผื่อด้านในอะค่ะเราจะได้ไม่ต้องอ้อมเยอะนะคะ เวลาใส่มันก็จะแบบว่าสบายๆเหมือนเราตัดสำเร็จรูปแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะก็คือใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายถ้าตัดเป็นผ้าถุงเหมือนที่นุ่มบอกก็คือผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เพราะว่าอะไรคะคุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะขยับตะขอได้เองด้วย คุณลูกค้าสามารถขยับตะขอได้เองด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยผืนนี้รหัส 40 ผืนนี้รหัส 40 ราคาผืนละ 590 บาท วันนี้นุ่มก็มีกระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมให้ฟรีอีก1ใบด้วยสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะจะได้รับของขวัญของฝากสุดพิเศษเยอะแยะมากมายเลยคุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงสิทธิพิเศษเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แล้วก็พื้นที่ห่างไกลจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษไม่บวกเพิ่มทุกกรณีค่ะคุณลูกค้าคะ 0890416008 ผืนนี้รหัส 40 แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยจ้า ผืนนี้รหัส 41 สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสีส้มอยู่แล้วคุณลูกค้าค่ะวันนี้มีความพิเศษเพิ่มเติมคือเป็นสีส้มพีชสีส้มอมชมพูค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่าผ้าผืนนี้สามารถนำไปสวมใส่กับเสื้อสีส้มแล้วก็เฉดสีชมพูด้วยใช่ไหมคะเฉดสีส้มนะคุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นชมพูพาสเทลชมพูชาไทยสามารถนำไปสวมไปใส่ได้เลยหรือว่านะคะจะเป็นสีส้มอมชมพูที่เรียกว่าสีส้มพีชค่ะหรือว่าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปสวมใส่กับเสื้อสีขาวสีครีมไม่ว่าจะเป็นสีขาว off-white สีขาวโอโมสีครีมอ่อนสีครีมเข้มหรือว่าจะเป็นเฉดสีชมพูนะคะตั้งแต่เฉดสีชมพูโอรสเฉดชมพูพาสเทลเนาะชมพูกลีบบัวชมพูกะปิหรือว่าจะเป็นชมพูบานเย็นซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถนำไป mix and match ใส่กันได้เลยคุณลูกค้าคะ 0890416008 ถ้าใส่กับสีส้มพีชเลยจะมีความ match กันนะคะอยู่ที่ 90 นะคะ 90% เลยแต่ถ้านะคะใส่ตามเฉดที่นุ่มบอกที่สามารถใส่ได้เนาะก็จะมีความ match อยู่ที่ 70 นะคะคุณลูกค้าค่ะ 70% ซึ่งสามารถนำไปสวมไปใส่นะคะเป็นผ้าตัดชุดสวยๆได้เลยหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปใส่กับเสื้อเฉดสีเข้มตัดกันแบบเห็นชัดเจนเลยนะคะอยู่ที่ความชอบของเราเราสามารถเลือกสวมเลือกใส่ได้เลยคุณพี่จ๋างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้นะคะผืนนี้รหัส 41 ผืนนี้รหัส 41 ขนาดหน้าผ้า 100 เซนติเมตรความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรราคาผืนละ 590 บาทวันนี้นุ่มก็มีกระเป๋าใส่โทรศัพท์ค่ะนุ่มมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์มูลค่า 50 บาทแถมให้ฟรีอีก1ใบด้วยสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรารับรองถูกใจแน่นอนผืนนี้สีเหลืองรหัส 42 สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชื่นชอบสนใจสีเหลืองอยากได้ผ้านะคะไปตัดผ้าถุงอยากได้ผ้าไปตัดเป็นชุดมินิเดสอยากได้ผ้าไปตัดเป็นกระโปรงเฉดสีเหลืองอยู่แล้วรับรหัส 42 ได้เลยค่ะรับรหัส 42 ได้เลยทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะสามารถนำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะนำไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าคะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยคุณลูกค้าคะเนื้อผ้าฝ้ายนุ่มมากเนื้อผ้าฝ้ายนุ่มมากคุณลูกค้าคะแล้วก็เป็นงานผ้าไทยกัดลายเป็นงานลายไทยที่มีความสวยชัดมากๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นนุ่มมีกระเป๋าค่ะนุ่มมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะมูลค่า 50 บาทแถมให้ฟรีอีก1ใบด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้รหัส 42 ได้อีก 10 ผืนได้อีก 10 ท่านค่ะคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะอยากให้นุ่มจัดเป็นเซตให้อยากให้นุ่มนะคะจัดเป็นเซตให้ใช่ไหมคุณลูกค้าบอกว่านะคะเอาเซตเอานำนะคะผ้าไหมสีพื้นนะคะมาจัดเซตให้หน่อย990 บาท990 บาทนะคะสำหรับผ้าพื้นคุณลูกค้าเลือกได้นะอยากได้เป็นสีเหลืองนะคะจะเป็นสีเหลืองอ่อนหรือว่านะคะหรือว่าจะเป็นสีเหลือง กลางๆนะคะ อย่างเช่นสีเหลืองมัสตาร์ดแบบนี้ใส่คู่กันได้ไหมได้เลยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเซตนี้990 บาทเซตนี้990 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะรหัส 42 รหัส 42 ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะนุ่มก็มีนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผืนละ100 บาทแถมให้ฟรีอีก1ผืนด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจะรับเซตนี้นะคะคุณลูกค้าคะเลือกผ้ารหัส 42 พับผ้าตัดชุดรหัส 42 นะคะผ้าไหมที่เลือกใช้จะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบเป็นสีเหลืองเบาๆนะคะจะเป็นสีเหลืองเฉดนี้เลยคุณลูกค้าคะสีเหลืองรวงผึ้งสวยไหมคะสีเหลืองรวงผึ้งสวยไหมคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยจะรับเซตนี้ชอบใส่เสื้อที่เป็นเฉดสีเบาๆเลือกผ้าเลือกผ้าสีพื้นเลือกผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอเป็นสีเหลืองรวงผึ้งได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะราคาชุด1 990 บาทราคา1ชุดวันนี้990 บาทสามารถตัดชุดไทยได้1ชุดเลยคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้กับพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะวันนี้ค่ะสั่งซื้อผ้าตัดชุด990 บาทนุ่งก็มีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายราคาผืนละ100 บาทแถมให้ฟรี1ผืนหรือว่าคุณลูกค้าสนใจนะคะสั่งซื้อสั่งทำเป็นของที่ระลึกงานบุญกฐินงานบวชของรับไหว้งานแต่งของชำร่วยงานแต่งสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสั่งซื้อสั่งทำ30 ผืน 50 ผืนขึ้นไปโลโก้ตรงนี้เดี๋ยวทำให้ข้อความให้ฟรีอย่างเช่นคุณลูกค้าบอกว่าของที่ระลึกบุญกฐินแล้วก็ใส่รายละเอียดข้อความสูงสุดได้ถึง4บรรทัดนะคะสั่งซื้อ30 ผืน 50 ผืนราคานะผืนละ90 บาทเท่านั้นค่ะราคาผืนละ90 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะสั่งซื้อนะคะนำไปส่งมอบส่งต่อเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะกระเป๋าค่ะกระเป๋าใส่โทรศัพท์สวยๆใบใหญ่ๆแบบนี้ราคาใบละ50 บาทราคาใบละ50 บาทค่ะสั่งซื้อวันนี้1โหล12 ใบจ่ายเพียง600 บาทเท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 คุณลูกค้าคะผืนนี้รหัส 42 ผืนนี้รหัส 42 คุณลูกค้าที่ชอบนะคะหรือว่าสนใจอยากได้เฉดสีเหลืองอยู่แล้วเลือกซื้อเลือกช็อปผ้าเซตนี้นะคะไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ590 บาทกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แล้วรับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มขอบพระคุณมากๆค่ะ